สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมกาจีมาอัปเดตราคางัวนะครับ ผมกับสถานที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเทื่อมนะครับตำบลขนามอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับสวัสดีครับ
มีโทรศัพท์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยังจากตัวจากโคมครับมื้อนี้
สองโค้มครับ
ยังสองโคม
นี่แม่สาวครับ
แม่สาวเขาได้ครับนี่
ห้องมาเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าครับ
ลูกซีไว้
ลูกซีวาย
อันนี้แม่ลูกครับแม่ลูกห้องไว้เจ็ดสิบสามครับ
ลูกลูกเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกเพิ่นนอนอยู่นี่ตัวแม่นะครับ
เจ็ดหมื่นสามครับผม
เจ็ดหมื่นสามครับ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
หนึ่งหกเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งหกเก้าหนึ่งกับ
ห้อยนมครับ
ห้อยหนุ่มนะครับ
ครับอยู่บ้านโนนสมบูรณ์บ้านผือนี่ละ
บ้านโนนสมบูรณ์ครับผมเอามันมันๆครับห้อยครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ห้อยหยังครับนี่
ไอ้พ่อไอ้ห้อยจีครับ
ห้อยจีห้อย มาจากทางไหนครับ
มาจากสุวรรณคูหาครับ
สุวรรณบ้านไหนเนาะสุวรรณ
บ้านนาดานครับ
นาดาน
ครับ
มาจากตัวจากโค้มครับ
มาสองตัวแล้วครับ
อันนี้แม่นเนาะ
ครับผมนี่นี่นะครับสองตัวนะครับ
สองตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ห้องไว้เจ็ดสิบครับสองตัวนะครับ
เจ็ดสิบขาย ยกสุดไปเลยสองตัว
ครับ ครับ
เจ็ดสิบนะครับ
ครับด้านหน้าทางเข้าตลาดนะครับ
มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
ทางเจ้าของรถนะครับรถปิกอัพนะครับ
ครับมีครับ
อ่า เบอร์โทร
อ่าปอปลาสองสี่สาม
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
เจ็ดแปดสี่
ห้าสาม
แปดศูนย์
นะครับป้ายทะเบียนสิงห์บุรีนะครับรถของ
สอง สามเจ็ดแปดครับ
อีกเทื่อนึงครับ
ท่านไหนนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง
ก็ขยับรถของท่านสักหน่อยนะครับรถคันในคนเห่าจะโดนแล้วนะ
ห้าสามสองสามเจ็ดแปด
โอเคครับมันมันๆครับ
ครับรถของท่านจอดขวางทางรถไปอยู่นั่นนะครับ เพื่อท่านเจ้าของควายนะครับเพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับมีเจ้าหน้าที่ขอตรวจตามความไปไปนะ จะได้มีหลักฐานยืนยันในส่วนของการค้าการขายนะครับในส่วนของหนังสือสัญญาอ่าใบซื้อขายนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอ่าทางตลาดขอขอบพระคุณเรื่องงานเป็นอย่างสูงนะครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้ในส่วนของค่าบริการก็คือหนังสือสัญญานะครับเอ่อทางตลาดจะมีได้นะครับเราต้องได้รับแรงสนับสนุนนะครับจากพ่อแม่พี่น้องที่ขายมาค้ามาขายนะครับ
สวัสดีครับหอยจีมนาวัง
ค่าใช้จ่าย
ยังจากตัวจากโค้มครับเมื่อนี้
ครับเอาแม่ลูกมากครับ
เอาแม่ลูกมา
ราคาเก้าสิบสามครับลูกโถ
ในส่วนของการค้าการขายนะครับทางตลาดขอความร่วมมือร่วมมือได้นะครับ
เก้าสามลูกปูนะครับ
ขาด้านหลัง
ในส่วนของเรื่องโรคนะครับเรื่องโรคระบาดในวัวในควายเอ่อ
นี่ห้องไว้ห้าสิบ สองครับ
อึดเวียก
โรคคนนะครับก็คือ
อึดเวียก
โรค
อึดเวียก
อ่าโรควัวโรคควายก่อนนะครับ
ครับ
ในส่วนของเรื่อง
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสองครับแม่เนี่ย
ด้านปศุสัตว์ก็คือ
หายสองนะครับ
ครับ
โรควัวโรคควายอ่าตรวจเช็คเบิ่งแยงสักวันนะครับวัวควายที่เป็นโรคเป็นภัยก็จะเจ้าทางตลาดมาขายในส่วนเสียกับส่วนเรื่องนะครับอ่าทางตลาดกรรมการและประชาสัมพันธ์ได้รับทราบทุกท่านนะครับ
ตัวงาม ด้านที่ครับ
อ่า วัวควายที่เป็นโรคภัยเข้ามา
อันนี้ห้องไว้หกสิบเก้าครับ
ห้องไว้หกสิบเก้า
ครับ
นะครับ
สถานะท้อง
สถานะ
วัวควายหลาย
ครับพันสองรอบครับ
ผ่านสองรอบแล้วนะครับ
ครับ จะเข้าสองเดือนแล้วครับ
อ่าเข้าสองเดือน
ของด้าน
มีอีกไหมครับเนี่ย
ตลาดนัดโคกระบือประเทศ
แม่นี่หาสิบหาครับแม่สาว
ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาค
แม่สาว
บาสิ้นหัวยาวครับ
ราชการหลายๆภาคส่วนนะครับ ในส่วนของภาคด้านอ่าปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์หรือ
เบิดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรติดต่อครับที่นี่
นะครับในส่วนของด้านสาธารณสุขนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์สี่หนึ่ง
ด้านสาธารณสุขน้ำท่วมนะครับ
ศูนย์สี่หนึ่ง ห้อยทีม
แจ้ง
นาวัง
นาวัง
กัน
ครับ
ครับผม อ่ามันมันๆครับ
ช่วยกันนะครับป้องกันช่วยกันนะครับซึ่งทางตลาดขอครับนะครับทางตลาดขอขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ที่เขามาใช้ในส่วนของภายในตลาด
สวัสดีครับพ่อวิรัตครับ
มาใช้บริการนะครับเดินทางขอปลอดภัยถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับท่านที่
มาอัปเดตราคางัวครับ
ครับผมครับผมหลายรามื้อนี้ก็ได้
เดินทางกับตำรวจได้ ออกจากตลาดตะเลใต้บนความสักก้อน
หลายอย่าง
มีหลายราคาครับ
นะครับให้สัญญาณไปเรื่อยนะครับ
เอาเริ่มใกล้ๆ
แม่นี่
ในส่วนของท่าน
นี่ก่อนครับ
ใกล้ๆก้อนนี่ 55 ครับแม่นี่
โชเฟอร์ทุกท่านนะครับ
หาสิบหาครับ
ให้เจ้าหน้าที่ตลาดได้อำนวยความสะดวกให้ท่านในการเดินทางนะครับเออจบไป
ตั้งตั้งสี่กับ55ครับได้สองตัวครับ
เรื่องในที่เดียวขายกันไป
อืม
ลูก
เรื่อย
สองตัวหาสิบหานะครับ
ตัวเมียครับ อันนี้ขายเป็นกองครับเจ็ดหมื่นครับสามตัวครับ
ขายเป็นกองเลย
ครับ พอราคาประหยัดครับลูกตัวแม่กับลูกตัวผู้
ครับ ครับผม
สามตัวเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นหาครับ
ไอ้บักล้อนี่เหลือแต่ลูกมันเนื้อบัดนี่เอออันนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวสิบหนึ่งคือเอาแหละครับนี่ เขาให้แตะเก่าหมื่นขายบ่ได้มันลุกทุน
ครับ อืม
เลยจากได้สิบหนึ่ง
ครับ อยากได้ซิปนะครับ
ครับผม แล้วก็ของใหม่ๆนี่ล่ะซุมนี่ก็ของใหม่ครับ แม่ลูกนี่หกหาครับ น่าสนใจบ้างตัวไหนมาต่อรองได้นะครับ
หกหมื่นห้า
หกหาครับ ตัวนี้เจ็ดหาครับ
ผมนี่เจ็ดหานะครับผม
แล้วก็คมนี่ก็มีเจ็ดหาครับ
เจ็ดสิบห้าครับ
ละลูกคุณบุ้มเจ็ดหาครับ ตัวนี้หาสิบครับ
อืม นี่ห้าสิบ
บดไม่ได้เจ็ดหาครับนี่ใบทับเรียบร้อยครับ นี่ครับพันเรียบร้อยแล้วเจ็ดหา
ครับ
ครับของพ่อมีเท่านี้ครับมื้อนี้
มีเท่านี้นะครับ
ครับผมน้องนั่นก็ขายไปแน่แล้ว
ครับ อันนี้บ่แม่นบ่ครับ
อันนี้พ่อพ่อแม่นพ่อครับแต่ว่าอายุเขาจะว่าสิบสอง
ว่าว่าไว้สิบสองเนาะ
แม่นมันตัวที่สี่ก็อยากได้สี่หมื่นครับ
ครับ
คุณมันพอ
สี่สี่หมื่นเอาโอเคครับ
ก็
ผมฝากช่องครับ ฝากเพจของพ่อที่นี่
ครับ คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับ
คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับ ผมเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับอำเภอหนองหานนะครับบ้านไอ้หนองสองห้องครับติดกับบ้านผักตบเด้อพี่น้องนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าครับ
ได้ ครับผม
ครับโทรมาหาได้เลย
ขอบคุณพ่อวิรัตครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ ต่อหลาย
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เหลือเยอะว่ามื้อนี่
ยังไม่ได้ขายเลยค่ะจ้า
ยังไม่ได้ขายเลย อ่าดูของใหญ่แล้วมาเบิ่งของ
จ้าของน้อย
ของน้อยนะครับ เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ยังห้องไว้สิบเก้าเจ็ดร้อยไหมค่ะ
ไม่สิบเก้าเจ็ดเจ็ดร้อยครับ
จ้า
อ่าแนะนำไปเลย
ค่ะ ตัวนี้ซาวห้าห้าร้อย
เก้าห้าห้าร้อย
ตัวนี้ซาวสี่ห้าร้อยค่ะ
เก้าสี่ห้าร้อยครับ
จ้าบวชปุ่นเก้าเจ็ดเก้าร้อยด้วยค่ะ
หมดเก้าเจ็ด
จ้าตัวนั้นก็ซาวห้าห้าร้อยค่ะ
ครับ
ของน้องออนเหลือหนึ่งตัวตัวนี้สามสิบเจ็ดห้าร้อยใช่ไหมบางออนค่ะ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยใช่ค่ะ
สามเจ็ดห้าร้อย
ค่ะ ตัวข้างหลังค่ะ ตัวนี้ก็ซาวสามห้าร้อย
เก้าสามห้าร้อย
ตัวข้างหลังค่ะ
ครับ
หกพันห้าซาวหกห้าร้อยค่ะ
หืม
ซาวหกห้าร้อย
สามหกห้าร้อย
จ้าโบแต่ไป
ครับ อันนี้บ่แม่น
ของพี่มดขายแล้วมั้งค่ะตัวนี้ของพี่มดขายแล้วค่ะ
ขาย ขายไปแล้วเนาะ โอเคครับผม
ค่ะ
กับราคาซอบๆครับ เบอร์โทรติดต่อครับผม
ค่ะ ศูนย์หกสองค่ะ
ศูนย์หกสอง
ห้าห้าเจ็ดค่ะ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าหกสองเจ็ดค่ะ
ห้าหกสองเจ็ดกับห้อย
ห้อยตีค่ะ บ้านบางงาอำเภอหนองบัวซ้อค่ะ
ห้อยตีมังยาน้องซอครับผมอามันมันๆครับครับผมสวัสดีครับครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ ชิดหาดคือพวกเขาเลยค่ะ
เอินเอินเพิ่นเอินเอาแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน
เอาครับผม ตัวนี้เท่าไหร่นี่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบห้า
หาสิบหาครับ มีตัวไหนอีกครับนี่
อันนี้ก็
มีตัวไหนอีก
มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกัน
ตัวหนึง หาสิบหาคือกัน
ครับ
ครับ มีอีกวะครับ
มองมีสองตัว
มีสองตัวครับ ผมของพ่ออย่างครับ
ของพอทิน
พ่อทีนบ้าน
บ้านใต้อำเภอสว่างแดนดิน
อยู่อำเภอสว่างนะครับ มาแต่สกลครับผม ทางสกลเนาะพ่อเนาะเบอร์โทรติดต่อครับพ่อครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าครับผมพ่อทินนะครับสว่างแดนดินครับผมอามันมันครับพ่อครับ
อ่า ครับครับ
ครับ
ก็อยู่ในส่งหัวไร
นี่หลานแม่นะอะไรนี่แต่ลูกน้ำลูกซ้ายลูกซ้ายขายอยู่หั่นน่ะ
สวัสดีครับพี่เอาครับ นัดที่แล้วไม่เห็น
ฮะ
นัดที่แล้วไม่เห็น
ว่าเองเลยมาอยู่ด้วยล่ะ
มาอยู่บ่
มา
นัดนัดที่แล้วสงสัยขายเบิดมั้ง
เบิด
หนีจาก
เบิดมื้อนี้ก็เบิดแล้วเนี่ย
นัดนี้นะครับมันนี่ก็เบิดแล้ว เหลือตัวใดครับ
เหลือทั้งนอกเหลือทั้งนอกสามอย่าง
ที่เหลือ ข้างนอกสามอย่าง
แมนเจ็ดสิบอู้ทั้งนอกแม่นางแม่
อยู่ตีนหัวนี่บ่
แมน
นี่มันบ่ครับ
แมนเหลือสามอย่าง
เท่าใดครับนี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แมน
แล้วผมเข้าไป
แล้วก็เหลือแม่แม่หัวรุ่นนี่ดิของเถาพ่อเนี่ยแล้วห้องแปดหมื่น
อ๋อแม่หัวโล้น แปดหมื่นนะครับ
แมน
ซุ้มนี่ขายไปแล้วเนาะครับ
แมนขายหมดแล้ว
โอเค เอาฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปท้ายข้างนอกครับผมศูนย์เก้าสามห้าสามเจ็ด
ศูนย์เก้าสาม ห้าสามเจ็ด หนึ่งสองห้าเก้า
หนึ่งสองห้าเก้านะครับนี่แอลนะครับ
พีเอล
ท่าบ่อครับผม ครับ อืมขายแล้วบ่ขายหมดแล้วนะ
เอาจังไหนบอกกันเฮาโลด มัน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 บ่สมกัน ตัวใดบ่สม คันเพียงกันถือน่ะมันบ่สมกัน
ไอ้นุชบอกว่าเอารางวัลที่หนึ่งไปให้แน่ว่าสั่นนักว่าสั่น
ครับพ่อสวัสดีครับ พ่อหยังครับ
พอจารุครับ
พ่อจารุ
ครับ
มาจากทางไหนครับ
นั่นหน้ากลางครับ
มาจากหน้ากลางนะครับ ผมมาเจอควายยักษ์นะครับไอ้งัวยักษ์ <laughs> ตัวใหญ่เลย ราคาเท่าไหร่นี่ครับพ่อ
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าตัวใหญ่คักอีหลีครับเทียบกับคนนะครับ แปดหมื่นห้ามีเบอร์โทรติดต่อไหมครับพ่อ
มีอยู่ครับ
ครับ ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่แปดศูนย์
ศูนย์สี่แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับผม อ่ามันมันๆครับพ่อครับบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็นตัวสูงๆยักษ์ๆมา
เมียบ้านก่อนมัน
ไปอีขี้ไล บ่แม่นเขามักอีงามว่าล่ะแต่ว่าข่อยเบียอีขี้ไลแล้วข่อยเลยเอาอีขี้ไลให้เขาเลยดันเอาอีนั่น
มาท้ายตัวนี้เด้อวนานี่
ครับ ตัวไหนครับ
นี่แล้วเรียบร้อย
นี่บ่ครับ
อยู่นอกว่าตัวใด
เลือดร้อย
ครับเออ
มันโดดทั้งตัว
มาแต่มาแต่ทางไหนครับนี่
บ้านน้องก้า
หนองกาดอยู่ทางไหนครับ
แมน เอาอยู่ละนี่ละ
อยู่แถวนี้เนาะ
ตำบลดอนหายสุก
ดอนนายโศก
อืมเรียบร้อย
เลือดร้อยเท่าไหร่ครับนี่
แปดหมื่น
แปดหมื่น
ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทรติดต่อศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
สามห้าเก้าสอง
สามห้าเก้าสองครับผม
พอดอน
พ่อดอนนะครับ
เออ
อ่าครับมันๆครับพ่อครับ
ลงเลย ครับ
อ่าสวัสดีครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งรอ
วันนี้
ย่างกันบ่แน่ได้ขาย
สวัสดีครับห้อยเพียน
ค่ะ เบิดละค่ะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เอา
ขายเบิดแล้ว ยืนเรียนนั่นซื่อๆนะส่งมั่ว
ยืนเล่นซื่อ <laughs> มีราคาเท่าไหร่นะครับ มาอัปเดตราคาให้เพื่อนฟัง ตัวที่ขายไปน่ะ อันนี้ของเพื่อนบ่
จ้า
ตัวนี้
ขายหาสิบหา
ขายห้าสิบห้าขายไปแล้วนะครับ
มาจาม
พอดีครับย่างจากโตครับมันนี่
สามตัว
ย่างสามโต
ครับ
เท่าไหร่ครับนี่
นี่บ่โอ้ห้าห้าสิบสาม
หาสิบสาม
อืมตรงนี้ห้าสิบห้า
ตัวนี้หาสิบห้าพ่ออย่างครับ
พอสมด้วย
พ่อสำรวยบันพ่อนี่เนาะพ่อเนาะเบอร์โทรติดต่อครับพ่อ
ตัวเขาอันที่หายแล้ว
จื้อบ่ได้เด้อันคลิปเก่าน่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับอ่านมานะครับพ่อครับอ่าสุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC ช่องอึดเวียก Channel ที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ